สวัสดีค่ะ เลขหวยลาวนะคะ งวดของวันที่ 8 เมษายนนะคะ ชุดคำนวณ 4 ตัวตรงนะ เมื่อวานลงชุด 3 ตัวให้ไปแล้วนะคะ รอบนี้มาติดตามกันที่ชุด 4 ตัวนะคะ ก็มีสูตรเยอะหน่อยนะคะ ตัวเลขก็เลยพิมพ์มาให้นะคะ ก็จะได้อ่านง่ายขึ้น สูตรนี้ตามนี้เลยนะคะ100คูณ3 10คูณ4หน่วย แล้วก็ 9 หมื่นบวกพันบวก10 แล้วก็บวก2หมื่นคูณ2นะคะพันบวกร้อยคูณ5บวก5พันบวกร้อยบวก10คูณ5บวกหน่วย แล้วก็บวก7ค่ะ เริ่มคำนวณนะคะ 25 มีนาคม ไปจนถึงงวดของวันที่ 5 เมษายนนะคะ ย้อนหลังที่ 3 งวดเหมือนเช่นเคยสำหรับสถิติชุดนี้นะคะ มาดูงวดแรกก่อนนะคะ วันที่ 25 จากสูตรที่ 1 นะคะ ใช้เป็นหลักร้อยคูณด้วย 3 1คูณ3ได้เท่ากับ 3 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 4 นะคะ1คูณ4ได้ 4 หลักหน่วยนะคะเป็น 5 บวกด้วย 9 3บวก4นะคะได้เท่ากับ 7 7บวก5ได้ 12 2บวก9ได้ 11 สูตรที่ 2 เป็นหลักหมื่น เป็นเลข 0 นะคะ บวกด้วยหลักพันนะคะ เป็นเลข 1 หลัก 10 เป็นเลข 1 บวกด้วย 2 1บวก1ได้ 2 นะคะ2บวก2ได้ 4 สูตรที่ 3 หลักหมื่นคูณด้วย 2 นะคะ ก็คือเลข 0 เลย คูณด้วย 2 ได้เท่ากับ 0 บวกด้วยหลักพันนะคะ เป็นเลข 1 แล้วก็หลักร้อยคูณด้วย 5 เท่ากับ 5 บวกด้วย 5 คงที่ 1บวก5นะคะ ได้ 6 6บวก5ได้ 11 สูตรที่ 4 นะคะ หลักพันบวกด้วยหลักร้อย แล้วก็หลัก 10 คูณด้วย 5 หลักหน่วย บวกด้วย 7 1บวก1ได้ 2 นะคะ2บวก5ได้ 7 7บวก5ได้ 12 2บวก7ได้ 9 จะยังไม่ได้เป็นเลขชุดตรงนะคะ ผลออกมาก็คือ 1419 งวดนี้เบิ้ลหน้านะคะ คือ 1194 ก็ได้เป็นเลขที่มาครบ 4 ตัวนะคะ แต่ว่าตัวเลขยังไม่ได้ปักหลัก ต่อไปงวดของวันที่ 29 หลักร้อยนะคะ สูตรนี้หลักร้อยเป็นเลข 1 คูณด้วย 3 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 4 นะคะ ก็คือเลข 9 หลัก 10 เป็นเลข 9 9 คูณ 4 ได้เท่ากับ 36 บวกด้วยหลักหน่วยเป็นเลข 4 บวกด้วย 9 3 บวก 6 ได้ 9 นะคะ 9 บวก 4 ได้เท่ากับ 13 3 บวกกับ 9 ได้เท่ากับ 12 นะคะ สูตรที่ 2 เป็นหลักหมื่น ก็คือเลข 5 หลักพันนะคะเป็นเลข 1 หลัก 10 เป็นเลข 9 บวกด้วย 2 คงที่ 5 บวก 1 เป็น 6 6 บวก 9 ได้ 15 5 บวก 2 ได้เท่ากับ 7 สูตรต่อไปหลักหมื่นคูณด้วย 2 นะคะ ได้เท่ากับ 10 เอาเลข 0 นะคะ แล้วก็หลักพันเป็นเลข 1 หลักร้อยคือ 1 เหมือนกันนะคะ คูณด้วย 5 นะ ก็ได้เท่ากับ 5 บวกด้วย 5 คงที่ 1 บวก 5 ได้ 6 นะคะ 6 บวก 5 ได้เท่ากับ 11 สูตรที่ 4 หลักพันนะคะเป็นเลข 1 หลักร้อยเป็นเลข 1 หลัก 10 คูณด้วย 5 9 คูณ 5 ได้ 45 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะเป็นเลข 4 บวกด้วย 7 1 บวก 1 ได้ 2 2 บวก 5 เป็น 7 7 บวก 4 ได้ 11 11 บวกกับ 7 ได้ 18 ได้เป็นชุด 2718 นะคะ วันที่ 1 เมษายน 7182 นะคะ ในงวดนี้ก็ยังไม่ได้เป็นเลขชุดตรงนะ ก็ยังเป็นคงเป็นเลขที่แบบมาครบจริง แต่ว่ายังไม่ได้ครบทั้ง 4 ตำแหน่งนะคะ ยังไม่ตรงหลักเลย เพราะว่าเราจะเริ่มปักหลักจากงวดของวันที่ 1 เมษายนนะคะ หลักร้อยนะคะเป็นเลข 1 คูณด้วย 3 หลัก 10 คูณด้วย 4 นะคะ 8 4 ได้เท่ากับ 32 หลักหน่วยเป็นเลข 2 นะคะ บวกด้วย 9 คงที่ 3 บวก 2 ได้ 5 5 บวก 2 ได้เท่ากับ 7 7 บวกกับ 9 ได้ 16 สูตรที่ 2 นะคะ หลักหมื่น ตามด้วยหลักพัน ตามด้วยหลัก 10 บวกด้วย 2 คงที่ 9 บวก 7 ได้ 16 6 บวก 8 ได้ 14 4 บวก 2 ได้เท่ากับ 6 ตัวที่ 3 นะคะ หลักหมื่นเป็นเลข 9 คูณ 2 ได้เท่ากับ 18 หลักพันเป็น 7 หลักร้อยคือเลข 1 คูณด้วย 5 บวกด้วย 5 คงที่ 8 บวก 7 ได้ 15 5 บวก 5 ได้ 10 10 บวก 5 ได้ 15 สูตรที่ 4 หลักพัน บวกด้วยหลักร้อย หลัก 10 คูณด้วย 5 8 5 ได้ 40 ตามด้วยหลักหน่วยนะคะ บวกด้วย 7 7 บวก 1 ได้ 8 8 บวก 2 ได้ 10 10 บวก 7 ได้ 17 จะเห็นว่างวดนี้ได้ตัวเลขที่ตรง เพราะว่าเราจะใช้แนวทางการคำนวณงวดนี้นะคะ เอามาปักหลักแล้วก็ใช้ผลของงวดวันที่ 5 เมษาไปเป็นแนวทางของงวดวันที่ 8 หลักร้อยนะคะ ตามสูตรหลักร้อยคือเลข 6 คูณ 3 ได้ 18 บวกด้วยหลัก 10 คือเลข 5 คูณ 4 ได้ 20 หลักหน่วยนะคะเป็น 7 บวกด้วย 9 8 บวก 7 ได้ 15 5 บวก 9 ได้ 14 ตัวต่อไปหลักหมื่นนะคะเป็นเลข 3 หลักพันเป็นเลข 6 หลัก 10 เป็นเลข 5 บวกด้วย 2 คงที่ 3 บวก 6 เป็น 9 9 บวก 5 ได้ 14 นะคะ 4 บวก 2 ได้เท่ากับ 6 ตัวที่ 3 หลักหมื่นคือ 3 คูณ 2 ได้ 6 หลักพันคือ 6 หลักร้อยคือ 6 นะคะ คูณ 5 ได้ 30 บวกด้วย 5 6 บวก 6 ได้ 12 นะคะ 2 บวก 5 ได้เท่ากับ 7 ตัวสุดท้ายเป็นหลักพัน บวกด้วยหลักร้อย หลัก 10 คูณด้วย 5 นะคะ 5 5 ได้ 25 หลักหน่วย แล้วก็บวกด้วย 7 6 บวก 6 ได้ 12 นะคะ 2 บวก 5 ได้ 7 7 บวก 7 ได้ 14 4 บวกกับ 7 ได้ 11 เราได้ชุดเป็น 4 6 7 1 นะคะ 2 ตัวที่เราจะจับได้ก็คือเลข 46 อันนี้ตัวตรงไปก่อน แล้วก็ 47 นะคะ 41 67 61 นะคะ แล้วก็ 71 3 ตัวนะคะ 4 6 7 4 6 1 4 7 1 และ 6 7 1 ค่ะ ได้แนวทางครบแล้วนะคะสำหรับชุด 3 ตัว 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะคะ แล้วก็ 4 ตัวตรงค่ะสำหรับในคลิปนี้สวัสดีค่ะ